โอเคครับ มาดูเนื้อหาของเรื่องเอ่อการทดสอบแบบ Root Test นะครับรากที่ n นะครับ ลองดูนะครับ มาดูตัวอย่างแรกเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งเขาให้ summation มา n n ตั้งแต่หนึ่งถึง infinity นะครับ ของ n บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลัง n ส่วนด้วย n ยกกำลัง สอง n นะครับ โดยใช้การทดสอบรากที่ n นะครับ วิธีทำขั้นที่หนึ่งหลักการเราต้องดูหลักการก่อนว่ามีหลักการเป็นอะไรมั่ง ลิมิตอ่าลิมิตของรากที่ n เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ของ square root a n รากที่ n นะครับ ถ้าเกิดผลลัพธ์ออกมาเป็นอ่าถ้าผลลัพธ์ออกมาของ divergent ก็คือถ้าเกิดมันมากกว่าหนึ่งอนุกรมนั้นก็จะเป็น diverge นะครับ ถ้าเกิดผลลัพธ์ออกมาแล้วออกมาเป็นหนึ่งก็คือสรุปไม่ได้ ถ้าเกิดผลลัพธ์ออกมาน้อยกว่าหนึ่งก็คือเป็นลู่เข้านะครับ converge นะครับ คราวนี้เราก็มาดูขั้นที่สองต่อนะครับ หาค่าลิมิตของรากที่ n ของ a n นะครับ เมื่อแทน n เข้าใกล้ infinity นะครับ แล้วก็ยกโจทย์ลงมาเลยนะครับ ยกโจทย์ตัวนี้ครับ ยกมาใส่ได้เลยนะครับอ่าแล้วเราก็ทำการยุบทั้งหมดเป็นยกกำลัง n ก่อนนะครับ เช่น n บวกหนึ่งยกกำลัง n ส่วนด้วย n ยกกำลัง สอง n นะครับ ก็กลายเป็น n บวกหนึ่งส่วนด้วย n กำลังสองนะครับ ทั้งหมดยกกำลัง n นะครับ ถ้าเราเอาเลขชี้กำลังคูณกลับเข้าที่เดิมก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวเศษนะครับ แล้วตัวส่วนกลับเข้าที่เดิมก็ได้เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเราก็ถอดรากที่ n ออกนะครับ ถอดปุ๊บ n ตัด n ไปนะครับ ก็ได้ค่านี้มา สังเกตว่าเราก็ยังติด n บวกหนึ่งส่วนด้วย n กำลังสองนะครับ เราก็ทำการดึง n ตัวร่วมออกนะครับ เพราะว่ามันเข้าใกล้ infinity นะครับ เราดึง n ออกอ่าดึง n ออก ก็ n ตัด n กำลังสองก็เหลือ n เดียวนะครับ แล้วก็แทน n ด้วย infinity นะครับ ออกมาหนึ่งส่วน t ได้ศูนย์นะครับศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งส่วน t ก็ได้ศูนย์อีกนะครับ ก็คือในกรณีนี้คือน้อยกว่าหนึ่งพอน้อยหนึ่งปุ๊บก็คือเป็น converge นั่นเองถูกไหมครับ เป็น converge ลู่เข้านะครับ แล้วก็นั้นขั้นที่สามหาคำตอบ เราก็บอกเราเลยว่าเพราะว่าลิมิตของรากที่ n ของ a n เนี่ยเท่ากับศูนย์ซึ่งมันน้อยกว่าหนึ่งพอหนึ่งปุ๊บดังนั้นอนุกรมของ a n นั้นก็จะเฮอจะลู่เข้านะครับ ตามหลักการที่เขียนไว้ในขั้นที่หนึ่งนะครับเขียนนะครับ จากนั้นเราก็สรุปว่าดังนั้นอนุกรมของ n บวกหนึ่งยก n n n บวกหนึ่งยก n ส่วนด้วยสองกำลังอ่าส่วนด้วย n กำลังสองเนี่ยเป็นอนุกรมลู่เข้านะครับเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ